งวดใดก็พ่อพ่อถูกหลายที่สุด ปีปีใด
ปีหกเจ็ดเท่านี้แล้ว
ปีงวดใดที่ถูกหลายที่สุด
วันที่หนึ่งเมษา
ถือ
ปีนี้เด้นี่
ถูกเลขสองตัวสามตัวเลขออกหยัง
สามตัวสามตัวท้ายสี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
อืมเลขท้ายมัน
ไอ้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ถูกสามตัวท้าย
อืม
ได้ได้หลายปานใดพ่องวดนั้น
สี่บินบินละแสนกว่า
แม่ถูกสี่แสนกว่าอ๋อแสดงว่างวดนั้นมันบ่ที่พ่อถูกแล้วพ่อสึกเลย <laughs> โอ
ออกวัน้ที่สี่อยู่บ้านเฮาได้สองอยู่เหนือสอง
เออ อืมเคยถูกงวดกลางเดือนเมษาถูกสี่แสนกว่าตั้งแต่พุ่นก็สึกออกมาเป็นโยมเลยอืมสุดยอดเดี๋ยวสิฟังให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นขอจั่งใดเพิ่นจั่งถูกนะคะ
ชีพอยู่อยู่วัด
ฮะเคยเคยถูกจักงวดเรียงกันก็พ่อ
สิบงวด
สิบงวดก็เคยมาแล้ว
อืมแล้วเขาเจ้าสิว่าหาขี้โม้เอียงไปเรื่อยๆโดยความจริง
อืมแต่ว่าแต่ว่ามันเรื่องจริงแม่นบ่พ่อ
เรื่องจริง
อืม
ถามไผเบิ่งก็ได้อยู่ในวัด
อืมอืมบ่ธรรมดาตัวนี้เนาะส่วนมากพ่อตอนพ่อเป็นพระนี่พ่อถูกเลขโดยที่บ่ได้ฝันแม่นบ่ค่ะตอนพ่อเป็นพระที่บวชมาสิบเก้าพรรษาแต่แต่ละครั้งนี่ถูกถูกย้อนขอขอแบบใดพ่อขอนำต้นไม้หรือนำจั่งใด
ขอ ขอนำต้นไม้
ค่ะที่ที่ถูกมาขอมานำต้นไม้นี่ถูกจักงวดพ่อจำได้บ่
ต้นไม้ นับบ่ได้ส่วนมาก
นับหลง
พลาดญ้อนแม่นพอมันได้นั่นประจำได้เฮ็ดซุงวดเขาเจ้าให้เฮ็ด
อืมต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่บ่พ่อจั่งใดต้นหยังเรียกต้นบ่
ก็บ่ คันเรียกได้ให้ให้เป็นมะ
มะอะไรมะม่วงมะยม
มะยมมะม่วงมะรุมขนุนจั่งซี้ก็ได้คันแม่นสุดยอดเลยคือต้นวาสนา
อ๋อ
ส่วนมากเขาเจ้าสิปลูกไว้ปลูกไว้นำวัดนำหยัง
นำบ้านก็มีแม่นบ่พ่อ
นำบ้านก็มี
บ้านหนูนี่ออกดอกปีละครั้งเด้อพ่อ
ถ้าออกดอกแล้วขอหยังก็ได้
อืม
ขอฝันในส่วนน้อย
ฝันนี่บ่ค่อยแม่นที่ว่าเขาไปขอนำต้นไม้นี่ได้แม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
แต่ละงวดนี่พ่อได้หลายปานใด
ตอนนั้นมันก็มีเงินเนาะ
จ้า
อืมเราก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังก็ซื้อซื้อหลายอยู่เดะก็บ่ปฏิเสธเดะซื้อเป็นสองหมื่นเงินก็ซื้อเดะแต่ว่ามันได้
อืม
ถูกตัวหนัก
พ่ออั่นที่พ่อว่าไปเอาอยู่สระน้ำเนี่ยลักษณะพ่อไปพ่อพ่อมีความรู้สึกจั่งใดถ้าถ้าภูมิหม้องใดเป็นตาไห้เป็นตามีภูมิอยู่นี่สิสิเป็นขนคิงลุกขึ้นจั่งใดคะ
เป็นขนคิงลุกสิรู้นำตัวเราเลยบอกผู้ใดก็บ่ได้
บอกบ่ได้สัมผัสเองแม่นบ่พ่ออ๋อแสดงว่าพ่อมีจิตสัมผัสเนาะ
เออ เออสัมผัสเองสิรู้เลย เออสิรู้เลย
อืม
คิงนั่นดอกลุกยาบๆดอก
อ๋อขนคิงสิลุก
อืม
พ่อขนคิงลุกนี่แสดงว่าภูมิอยู่อยู่พ่อถึงจะขอได้
แม่นอยู่ อยู่อยู่อยู่อืม
บ่แม่นว่าคิดสิขอก็ขอโดยพลการ
เออเออหม้องนี้แต่เมื่อกี้มีต้นม่วงก็เขาเจ้าก็บอกไปเบิ่งอยู่
ต้นม่วง
แล้วเดี๋ยวนี้ก็เหลียวเห็นมันสิมีต้นอิหยังมีต้นไทรนั่นนั่นนั่นอยู่กลาง
อืม
ป้าเพิ่นก็บอกให้ไปเบิ่งอยู่แต่ว่ามันอยู่แปลนบ่ไป
อืม
แต่ว่าคันเป็นโยมก็ไปได้หมดนี่เป็นพระไปบ่ได้
อ๋อตอนนั้นเป็นพระไปบ่ได้
เออเออเนี่ยป้าส้มนี่
บ่ตอนตอนที่พ่อขออยู่ข้างหนองน้ำมันเป็นต้นหยังที่พ่อได้
ต้นม่วงต้นม่วง
ขอขอแล้วได้ตัวใดงวดนั้น
ต้นม่วงน้ำเนิน งวดนั้นเห็นห้าเก้าก็ได้ห้าเก้าข้างบน
เห็นเลขสองตัวหนึ่งบ่พ่อ
สองตัว
เลขออกหยังบัดนี้
หกห้าเก้าข้างล่างออกสองศูนย์
อืม อ๋อถือทั้งบนทั้งล่างงวดเดียว
แม่นแม่น
ป๊าด
แล้วตั้งแต่กี้โทรศัพท์มันก็โทรศัพท์ปุ่มเนาะ
จ้า
มาสิเอาวิทยุใส่ยามมานำเด้วิทยุน้อยเฮา
จ้า
มาถ้าฟังเลข <laughs> พุ่นลงไปฟังอยู่เถียงนาแม่ใหญ่เลียนพุ่น
ค่ะ
แล้วผมเพิ่นบ่ทันถมสา
จ้า
งวดนั้นมันก็ออกข้างบนออกหกห้าเก้าข้างล่างออกสองศูนย์
อืมอืมๆๆ
แล้ววันช่วงนั้นก็ซื้ออยู่เหนือบ่น้อยบินเด้มีรู้จักกันหมดกับซุมขายอยู่นั่นถือกันแซวซาซุมโยมแม่วัดแม่ว่า
อื ม นะคะประวัติของเพิ่นนี่ถูกเลขแทบทุกงวดมีแต่เลขขอนำต้นไม้แล้วงวดนี้พ่อมีโครงการจะไปขอต้นใดเอิ้นนนทิยาไปถ่ายทำแหน่เด้อค่ะอันนี้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งคร่าวๆว่าประวัติความเป็นมา
แม่นเบิ่งอยู่นี่
ค่ะเล็งไว้จักต้นไปค่ะงวดนี้มันเป็นงวดสุดท้ายของเอองวดต้นปีต้นปีพ่อ
ปี เออต้นปี
หนูเว้าผิดเพราะว่าวันที่สามสิบบ่ออกเนาะเป็นงวดต้นปีของปีหกแปดพ่ออาจจะเป็นพระเอกในช่องนนทิยาก็ได้เด้อค่ะ
วันที่สอง วันที่สอง
ค่ะวันที่สองเพราะว่ามีเบอร์โทรกันแล้วเนาะ
มีผู้บอกไปอยู่อั่น
อยู่ไสพ่อ
นาพ่อใหญ่แก้วต้นโพธิ์แต่บ่ไปดอกส่วนมากแนวนี้ต้นโพธิ์สิบ่ค่อยอยากนั่นคันบ่มีอีหลีเพราะว่าภูมิมันมันหลายแนวมันบ่ค่อยสิมีไอ้โชคดอกก็มีอยู่คือกัน
จ้า อ๋อ
ภูมิแบบว่ามันหลาย
อ๋อๆๆบ่แม่น บ่ได้เอาง่ายๆเลือกต้นคือกัน
ใหญ่ ว้ายต้นโพธิ์อยู่ข้างนอกจ้อยที่เอาอยู่ในวัดตอนนั้นเราก็ยังอยู่ในหั้นอยู่
อืม จ้าอืมคิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคิดเบิ่งกันเดี๋ยวบ่คิดเบิ่งซื่อๆต้องต้องเบิ่ง
เบิ่ง
เออๆ
พ่อคิดเบิ่งแล้วพ่อสิไปสำรวจเบิ่งว่าภูมิยังอยู่บ่
อืมๆๆๆ
ถ้าภูมิยังอยู่นี่มั่นใจแล้วพ่อจั่งสิโทรให้นนทิยามาถ่ายทำแม่นบ่ค่ะ
อืมอืม อืม อืม
อื
แต่ว่าหม้องนี้ก็ได้อยู่
ม หม้องใดค่ะ
หม้องว่าอยู่มันจั่งบ่ไกล
หม้องใดเอาใกล้ๆ
ใกล้ๆกับหม้องอยู่ล่ะแต่ว่าเป็นพิที่ของหมู่พี่น้องซุมนี่หัวนาเขาเจ้านี่หม้องที่ไปเบิ่งที่พาไอ้
จ้า เจ้าเจ้าของเพิ่นบ่ว่าแม่นบ่ค่ะ
พอลี่ไปเบิ่ง บ่บ่อันนี้บ่ว่าเราก็ลูกหลานเราบ่นั่น
อืม จ้าๆ
เพียงแต่เป็นที่นั้นเพิ่นเพิ่นหั้งอยากได้นำตัว
อ๋อเพิ่นอยากให้ไปขอเพิ่นอยากได้นำ
เออเออ ไปอยู่ปะกงเพิ่นยังให้มาเฮ็ดให้
อืมอืม
ช่วงนั้นมันได้สามห้าได้สามห้า
อ๋อ เคยเคยขอแล้วก็ได้แม่นบ่พ่อเอาแล้วต้นไม้ต้นหนึ่งนี่เราขอได้จักงวด
ได้ งวด เท่าใดก็ได้
จักบ่บ่ได้กำหนดแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้กำหนดอันนี้คือต้นกอ
ถ้าถ้าต้นใดเคยแม่นนี่จะแม่นแม่นบ่พ่อ
ที่ที่ มันมันอยู่หม้อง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 เลยล่ะ
อืม
ที่เว้าอยู่นี่ที่ไปขอที่ว่าได้สามได้เจ็ดไอ้ ได้เจ็ดอันสามเก้าหั่นมันออกอันสามเจ็ดข้างล่างอะ
อื มอือๆ
อืม ถ้าไปไปนี่รู้จักภูมิดี
แต่ว่าคันสิไปมื้อใดสิโทร
มันสิมีโพ มันสิมีโพนปลวกน้อยๆยายอยู่นำใต้ห่มเพิ่นนำอืม
อ๋ออ๋อๆสิเลือกเอาแบบนั้น
เดี๋ยวมื้อนี้มันจะค่ำ
หนูก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินเนาะคัน
เพื่อว่างๆ
มื้อใดพ่อสิไปพ่อโทรเอิ้นหนูนำเด้อ
อืมว่างๆขึ้นไปเบิ่งก็ได้มา
ขอได้ทั้งยามเว็นยามคืนแม่นบ่ค่ะ
เออเฮาเฮ็ดยามเว็นล่ะสะดวกดี
แม่นเฮ็ดกลางวันน่ะหนูจะมาได้กลางคืนหนูมาบ่ได้ดอก
เอา เอาตอนตะวันเพียงหัวเฮา
คือเวลาหนูมาหนูต้องมาก่อนเที่ยงแม่นบ่
อืมเฮาเฮาเฮาไปรออืมให้เคลื่อนไปบ่เกินสี่ห้านาทีบ่เป็นหยัง
พ่อพ่อจะขอเที่ยง อื
เพราะว่าอยู่ในของเฮาอยู่แล้ว
มอืออ๋อลักษณะการขอนี่ถ้าขอกลางวันนี่คือ
ตะเว็น
ตะวันตะวันนี่ต้องอยู่ซื่อตรงหัวเขาเลยถึงจะขอได้ถ้าเป็นกลางคืนเดี๋ยวพ่อขอเวลาใดได้
เชิงหัว ค่ำเฮ็ดได้เลย
ฟังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ำเฮ็ดได้เลย
ค่ำนี่หมายถึงว่าหกโมงทุ่มหนึ่งเฮ็ดได้
คือคือสิอาศัยเงา เอออาศัยเงาที่สิเฮาสิได้เอาไตเทียนเบิ่งได้บาด
อ๋อ
เข้าไปเบิ่งทีละคนสองคนก็แล้วแต่ผลัดกันไป
จ้า กลางคืนนี่ค่ำมานี่ขอได้แต่ว่ากลางขอกลางวันนี้ต้องเป็นเที่ยง
อืม อืมตามสูตรที่เคยเฮ็ดมา
สูตรที่เคยเฮ็ดบ่เคยพลาดแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่นั่น
บ่บ่ บ่ถูกสามโตก็สองโต
แม่นเข้าแล้วอีกอย่างเลขบ่หลายตัว
เคยเคยเข้าสามโตตรงเคยมีบ่
เลขบ่ทันได้ฝัน เข้าเข้า
เข้ามาจักงวดพ่อ
งวด งวดปีห้าศูนย์ตอนนั้นต้นวาสนาอยู่หลังกุฏอาจารย์ใหญ่เลยที่อยู่พิษณุโลก
ค่ะ
เขาปลูกเรียงกันหลายๆหลายๆเด้
ค่ะ
ปลูกเรียงกันหลายๆเฮาเรียกเอาช่วงหลังก็บ่ทันเป็นดอกดอก
อื
อืมมันใกล้งานตัดหวาย
ม อยู่จังหวัดใดพ่อที่ว่าคุณครูถูกนำพ่อหลายๆจังหวัด
พิษณุโลก
อืมหนูลงคลิปพ่อไปเพิ่นก็สิเห็นตินี่ค่ะ
ซุมมันเล่นเลขก็สิเห็นอยู่ดอกเขาเบิ่ง
อืม
<laughs>
<laughs> อืม
แล้วงวดนั้นอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็ถ้าเพิ่นสิมาถามดอกเพิ่นบ่มาจู้จี้จุกจิกเรา
พ่อ
อืม
ขอมานี่นำต้นไม้นี่เคยผิดจักงวดบ่
ผิดอยู่คือกันแต่ว่าน้อยส่วนมากเข้าเข้าเข้า
ผิดส่วนน้อยแม่นบ่ค่ะ สิบงวดนี่ผิดจักงวด
บ่ประมาณสองสาม
อ๋อสิบงวดผิดประมาณสามโอ้ถือว่าถือว่าใช้ได้เดะเนาะถูกเจ็ดผิดสามนี่โอ้สุดยอดแล้วส่วนมากเข้าสองโตแม่นบ่ค่ะ
สองสาม อืม อืม เข้าสองตัวสามตัวก็มีแต่สองตัวหลายแต่ว่าต้องซื้อบนล่างนี่เราบ่รู้จักเลขเราไปของซั่นเพราะว่ามีเลขสามตัวหนึ่งแหม
อืม จ้ะอืออือๆจ้ะ
เออ
อืม
หม้องนี้ก็นั่นอยู่แต่ว่ามันแพ้เจ้าของถึงขนาดคันบ่แก่ก็เฮ็ดบ่ได้เดะ
จ้ะ
เมรุคือลางเผาเลยล่ะ
จ้า
ร่างเผาเฮ็ดคือกันสูตรคือจั่งต้นไม้เฮานี่
อืมไปขอเลขอยู่เมรุขอจั่งใดพ่อหม้อง
อืม ร่างเผาเข้าใจว่าหม้องเผาคนน่ะ
ลางเผาหม้องเผาคนนั่นแหล้ว
เออก็แต่งขันหาขันหยังจุดธูปจุดเทียนคือกันล่ะในร่างเลย
พ่อมันเผาหลายคนเดะ อันลางที่เข้าในเมรุนี่
ก็นั่นล่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะแต่ว่ามันขันบ่แข็งบ่ได้
แม
ตาย่เลย
น แม
อืม่
น
เคยพาเขาเจ้าไป
พ่อเคยไปขออยู่แม่นบ่คะ
เออเขาเจ้าพาอยากไประดับผู้นำเลยล่ะ
อ
อืมื
ม
เบิ่งเขาเขาอยากลองนำเฮา
ไปไปขออยู่ ไปขออยู่เมรุนี่อยู่ลางเผานี่อยู่จังหวัดใด
พิษณุโลก
แม่
อืมแต่ว่ามันบ่อยู่ในบ้านเด้มันอยู่สวนดอนคือของเฮานี่มันน่ะ
ปาดปานนั้นติพ่อ จ้าจ้า
แต่ว่าคันบ่มีเทคนิคแล้วเฮ็ดเฮ็ดบ่บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เด้คือแป้งบ่จับเฮาต้องอาบน้ำให้เพิ่นซะเกินความหมายเฮาก็มีกลก็เทน้ำใส่รางใส่หยังอิหยังคือกันหมดล่ะกับต้นไม้แต่งขันห้าเป่าเทวดอกวดาเจาะจงงวดมาขอโชคขอลาภอิหยังนำว่าไปบาดนี้แล้วก็ลูกหลานสิอาบน้ำให้อิหยังเด้อปู่ย่าตายายก็เว้าไปแหมให้มันเปียกแหมแป้งมันจั่งติดเด้เหล็ก
อื ม อา อื ม จ้าโอ้มีเทคนิคโอ
เออก็ป้ล่อยออกมาส่วนมากบ่มีไผกล้าไปเบิ่งผู้เดียวดอกต้องไปเป็นหมู่
ก็ย้านเนาะอยู่หม้องเมรุเผาศพคักๆเนาะอยู่ลางเผาศพเนาะผู้ใดสิบ่ย้านจักเผาไผแหน่เนาะ
อืม อืมอืม อืม อืม นี่ล่ะถึงขนาดปานนั้นล่ะ
แต่ว่าพ่อย้านบ่
บ่ย้าน
บ่ย้านจักเม็ดเลย เคยอ่าตอนบวชมาสิบเก้าพรรษาหนูถามเลยค่ะเคยเห็นโตเป็นๆบ่ผีนี่ผีมีจริงบ่พ่อ
บ่ วิญญาณมีจริงแต่ว่าโตเป็นๆบ่เคยเห็นโตอันนี้อันนั้นแต่ถูกกลิ่นกับกับความรู้สึกของเราขนคิงลุก
เออ เออ
กลิ่นสาบกลิ่นเหม็นกลิ่นน้ำหอมนี่
คือกันกับ
เรื่องจริง
คือกันกับหนูเลย
เรื่องจริงธุดงค์นี่นอนบ่ได้เลยทางเดินนี่ตันทางนี่นอนบ่ได้เลยกลางโกดนี่สมมุติว่าในป่าในโคกก็สร้างไอ้ถ้ามันทางคนย่างไปไร่ไปนาจั่งซี้ห้ามที่สุดเลยคืออย่าไปกลางโกดเห็นมันแปลน
จ้า จ้า
เออบ่ได้นอนบ่ได้เลยล่ะเรื่องจริง
เพิ่นมาแบบใดคันคันเราไปกางกฎทางข้างยางนี่
มากวนมาเป็นเสียเป็นสางเป็นกลิ่นอิหยังไปทั่วแหล้ว
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออคันทางอยู่ส่ำนี้เอาอยู่ข้างๆนี่บ่เป็นหยังเอออย่ามาตันเด็ดขาดห้าม
อืม อื มอือๆ
จื่อไว้เขาสิสอนเราตั่วครูบาอาจารย์ออกธุดงค์เพิ่นให้เบิ่งอิหยังหนึ่งเบิ่งเลยสิปักกลดหม้องใดอย่าให้ขวางทางย่างสองมีโพนมีรูหยังบ่มีงูมีหยังสิออกมาบ่ยามคืนน้ำเขาน้ำปลาทางแล้วสองคือมีรูบ่
จ้า
สามกิ่งไม้ลงมาหรืออิหยังเป็นตาหักบ่
เออ
เออสามอย่างนี่สำคัญคนเคยธุดงค์สิรู้จัก
มีเทคนิคเนาะแต่ว่าขอเลขก็มีเทคนิคคือกันแต่ว่าสิบงวดสิบงวดจะผิด
เออ อืมมีแต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากเขาเจ้าบ่บอกเราได้เรียนรู้
เรียนรู้ด้วยตัวเองสิบงวดจะผิดประมาณสามงวดพี่น้องแต่ว่างวดนี้เดี๋ยวพ่อเลาไปมื้อใดเดี๋ยวนนทิยาจะไปถ่ายทำให้
เบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งครูบาอาจารย์
เอฟ ซี ชมนำกันเด้อค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปขอเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง
นะคะ เพิ่น เคยถูกเคยมีเงินก็ได้จากแนวทางนะคะฝันนี่บ่ค่อยแม่นจะแม่นกับการขอตามต้นไม้แม่นบ่คะ
อืม ขอ คือเราบ่ได้ไปบังคับเพิ่น
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้ข้อมูลนะคะเดี๋ยวจะมื้อใดเพิ่นขอเดี๋ยวนนทิยาจะถ่ายทำให้จำจำหน้าไว้เด้อค่ะพ่อเลามักขอแนวทางให้นะคะ
เออ ไปขอเพิ่น